ก็สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟนเฟน channel นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับพามาชมนะครับผม KOBELCO นะครับผม SK สองร้อย Mark Five ขีดห้านะครับผม ก็ตักดินใส่หกล้อใหญ่นะครับ เป็นหกล้อยางเก้านะครับผม กับสิบล้อนะครับ ก็หน้าดินสวยนะครับผมตรงนี้ เป็นดินออกสีเหลืองนะครับ ก็มุมนี้สวยนะครับผมภาพ โอ้ดินแข็งครับผม ก็ตัวนี้เป็นบุ้งกี ห้าฟันนะครับผมน่าจะ ศูนย์จุดแปด นะครับ ใบแท็ก เจ็ดสิบ เซนนะครับผม ก็ roller น่าจะเจ็ดนะครับเฉลี่ยสองครับตัวนี้ ก็น่าจะเป็นเครื่องยนต์มิตซูหกสูบนะครับผมเทโบ ก็มาแล้วนะครับผม เป็นฟูโซ่นะครับ โอ้ถากถาก ก็ไม่เป็นไฟเตอร์ก็เป็นซูเปอร์เกตนะครับผม โอ้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเรื่องรถนะครับ ก็หัวมันคือกันครับผมแต่ว่ารหัสมันบ่คือกัน ก็ตักเต็มอุ้มนะครับผมจัดหนักจัดเต็มนะครับ ก็มาชมว่าใส่กี่ตักนะครับผม แสดงว่าเอวเบรกบ่อยู่เลย ปล่อยแล้ว ขอบตัวนี้เป็นฮีโน่นะครับผม ฮีโน่สิงไฮเทคนะครับ ก็เป็นหัวสิงไฮเทคนะครับตัวนี้ น่าจะเป็นยางเก้านะครับผม ยางเก้าเป็นระบบต่อเพลาสองเพลานะครับผม ก็ยาวอยู่นะครับผม เป็นตีลมว่าแมน ก็ขอจบคลิปไว้กับหกล้อยางเก้าคันนี้เลยนะครับผม ก็เป็น เอช เค สองร้อย Mark Five ขีดห้านะครับ โอ้ใหญ่น่าดูนะครับผมคันนี้กระจกแตกนะครับผมกระจกหน้าแตกนะครับ ก็จะเป็นแอร์ธรรมชาตินะครับผม ก็ขอบคุณทั้งผู้ติดตามกับผู้ติดตามใหม่นะครับผมใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามได้เลยนะครับผม ก็ช่องนี้เกี่ยวกับ รถบรรทุกนะครับผมแบ็คโฮสิบล้อหกล้อนะครับผมแล้วก็รถ การเกษตรนะครับผมรถไถรถเกี่ยวนะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ